ครับ สวัสดีครับ ช่างดลมาสเตอร์คาร์ครับ วันนี้พบปัญหาใน Ford Everest อีกหนึ่งคันนะครับ มาด้วยอาการน้ำแห้งน้ำหายความร้อนขึ้นสูงนะครับ พบสาเหตุแล้วนะครับ เกิดจากหม้อน้ำรั่วนะฮะสังเกตนะครับหม้อน้ำรั่วผุนะครับ เนื่องจากผู้ใช้รถไม่ค่อยได้เปลี่ยนถ่ายน้ำยาบำรุงรักษาหม้อน้ำนะครับ คุณสมบัติของน้ำยาบำรุงรักษาหม้อน้ำนั้นนะครับ ช่วยปกป้อง นะครับ ระบบหล่อเย็นนะครับ หรือระบบระบายความร้อนไม่ให้เกิดสนิม ถ้าท่านไม่เปลี่ยนถ่ายน้ำยาบำรุงรักษาหม้อน้ำนะครับ ก็จะทำให้เกิดคราบตะกันคราบตะกอนนะครับ แล้วก็เกิดคราบสนิม นะครับ เพราะนั้นเนี่ยคูลแลนต์เนี่ยหรือน้ำยาบำรุงรักษาหม้อน้ำเนี่ยเป็นส่วนสำคัญครับในการช่วยยืดอายุการใช้งานของหม้อน้ำนะครับ แล้วก็ยืดอายุการใช้งานของท่อทางเดินน้ำต่างๆนะครับ ไม่ให้เกิดคราบตะกันหรือคราบสนิม เมื่อเกิดคราบตะกันหรือคราบสนิมคือหม้อน้ำระบายความร้อนได้ไม่ดีครับ ความร้อนก็จะขึ้น ถ้าปล่อยทิ้งไว้นานจะเกิดตะกอนน้ำเกิดคราบตะกัน เกิดคราบขี้ไคลภายในระบบหล่อเย็นทำให้หม้อน้ำอุดตัน แล้วเกิดรอยรั่วแบบนี้นะครับ เมื่อท่านพบปัญหานะครับ ระบบน้ำขาด นะครับ หรือต้องเติมน้ำบ่อยๆ ต้องรีบนำรถเข้ารับบริการตรวจเช็คที่อู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการแล้วนะครับ เพราะว่าระบบของท่านเนี่ยน้ำพร่องน้ำขาดทำให้ความร้อนขึ้น ถ้าปล่อยทิ้งไว้จนน้ำแห้งน้ำหาย ก็จะทำให้เครื่องยนต์ของท่านได้รับความเสียหาย ฝากไว้ด้วยนะครับ น้ำยาบำรุงรักษาหม้อน้ำสำคัญมากๆ เปลี่ยนถ่ายทุกๆ สอง ปีหรือ สี่หมื่น กิโลนะครับเลือกผลิตภัณฑ์น้ำยาบำรุงรักษาหม้อน้ำที่ได้รับมาตรฐานคุณภาพ จะช่วยยืดอายุการใช้งานของรถยนต์ท่านให้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานแน่นอน ธนดลออโต้เซอร์วิสลาดปลาเค้าซอย ห้าสิบสอง ซ่อมจบหมดปัญหากว่า ยี่สิบ ปีแห่งการบริการนะครับ อย่าลืมนำรถที่คุณรักเข้ารับบริการตรวจเช็คที่อู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการนะครับ สวัสดีครับ